โถ่เอ้ยคนเดียว เล่นไม่เป็นเลยแฮะ <sighs> มาผมอยากระบายอารมณ์ละขออนุญาตนะ มา ขออนุญาตไล่ฆ่านะไม่มีอะไรอัพไม่อัพ มารอทุกคนเข้ามา ขออนุญาตนะ มาดูกันว่า จะแก้หัวร้อนจากตะกี้ได้ไหม กูจะค้างนานทำไมวะเนี่ย มาครับเอามาแล้วเหรอโถเอ้ย มัวแต่แท็บไปอ่านแชทอยู่ ตรงนี้มีอันนึงฮะเจน วางเลยแล้วกัน ทีมถอนเสามาแน่ฮะงานนี้ รับประกันเลยว่ามันต้องมา ไอ้พวกนี้ต้องเจอดี เดี๋ยวพวกมึงนะ พวกมึงนะ เจอคุณแน่นะบอกไว้เลยเนอะ ทางนี้ที่ไล่เอาให้หมดฮะปล่อยเจนฮะเป้าหมายแรกพวกมันผมว่ามันต้องเอาเจนเอยเอาเสาผมอะ นั่นไงไปแล้วหนึ่งเสา thank you ต้องเอาเสาผมแน่นอน ต้องเอาเสาผมแน่ๆไอ้พวกนี้เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่ม เอาไปสองต้นฮะตอนนี้ ฟังจากเสียงนิกกี้ บอกได้เลยว่าเจอกันแน่ อ๋อมีกล่องนี้โอเค โอเคฮะวางกลางแจ้งเนี่ยแหละ เดี๋ยวซีเรียสได้ใช้แน่นอนฮะกับพวกนี้ นี่ฮะ เจอละ เดินไปไหนมึงเดินสบายไปไหมมึงเดินสบายไปไหมฮะกูถามจริง ฮะ เดินสบายไปหรือเปล่ากูถามจริงฮะ เอาสิเอาสิวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนเข้าบ้านเหรอ ไปไหนบอกมาสิ จะไปไหน ฮะไปไหน <coughs> ไปไหน บ้าเอ้ย ไปช่วยกันไหม น่าจะรอเพื่อนเซลเพื่อนแถวนี้ฮะ ยังไงวิ่งไปแล้ว นั่นแหละ เอาเฮ้ยแทงว่ะตีผิดคนเอามันฮะ เอาเฮ้ยกูไม่น่าตีเลย เอาไม่โดนอีก จะเล่นใช่ไหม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 ฮะ มึงจะเล่นกูใช่ไหม ฮะเล่นใช่ไหมเล่นใช่ไหม เอาใช่ไหม จะเอากับใช่ไหมมึงอะ อ่าขึ้นไป นั่นแหละเอาใช่ไหม เอาฮะมันรู้บั๊กฮะ โอเค รู้บั๊ก ปล่อยไปฮะ ปล่อยเลยฮะ ไม่รู้ว่าเขามาทีมเดียวกันหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เราก็ผมขอใช้ insidious ฮะ เขาคานลงมาหรือยังถ้ามีเพื่อนกัน ขอเพื่อนมาช่วยโอเคครับแล้วโอเคฮะครับแล้วเรียบร้อยเสร็จกู ฮ่าฮ่า เอาติดกับดักด้วยเหรอ ดีมาก ติดกับดักสองที่เลยโอ้โห ไอสุดยอดจริงๆเลยกับดักผมเนี่ย หลุดแล้วคนนั้นคนไหนยังไม่หลุดคนนี้ไม่หลุดตีไปฮะ เอานี้ก่อน รอเล่นไม่เอามึงหรอกหูยสปินวิ่งไปนู่น ไปช่วยเพื่อนเร็วๆไปช่วยเลยตอนนี้แหละ นั่นแหละสวยงาม เอามันครับแต่ตีกับดักตะกี้สวยงามมากฮะยอมรับ ไปฮะวิ่งไปวิ่งไป เอา มา เอาดิถอนเสากูอีกไหม ถอนเสาสิถอนเสาสิเออ lightsaber เหรอ lightsaber เหรอเห็นนะเห็นนะไม่ได้แอมกูหรอก วางเลยแล้วกัน เสียดายนะติดกับดักสองคน ถ้าใช้ add-on เพิ่มไหมแจ่มมากนะฮะตะกี้ กูเห็นมึงนะ กูเห็นมึงนะลายมังกรมึงเด่นมากนะกูบอกไว้ก่อนนะ ขึ้นไปดิขึ้นไปดิเอาไม่ขึ้นเหรอ โอเคเรียบร้อย โอเคติดกระดักแล้ว อุ้ยไม่โดนติดกระดักไหนฮะ อันนู้นโอเคไปฮะ โอเคหลุด วิ่งไป ไหนละ เจ็บหมดครับตอนนี้สามคนเดี๋ยวว่าเขาฮิวกันได้ฮะ ไม่ใกล้ไม่ใกล้จากนี้ฮะต้องอยู่แถวนี้แน่นอนฮะ อยู่ละ มีเสียงฮะนั่นไง อะไรล่ะ ฮะ เชือกตรงนี้ไม่มีเสาเหรอมันต้องมีสิมันต้องมีเลย นี่ไงล่ะอยู่นี่อยู่นี่ ถึงไหม โอ้ยหลุดก่อนแน่ๆเลยเนี่ย ไปเอาคนนึงหลุดครับ พวกมึงซวยละ พวกมึงซวยละ ถีบก่อนเลยอ้าวมีรอยวิ่งฮะ มีรอยวิ่งทางนี้ โอ้โหมันทำงี้นี่เอง โอเคไม่เป็นไร กูเอามึงนี่แหละกูเอามึงนี่แหละ กูเอามึงนี่แหละ กูเอามึงนี่แหละกูบอกเลย เอามึงนี่แหละ กูไม่เอาใครแล้วไอ้ลายมังกรแดง เฮ้ยไม่โดนมึงมึงมึง นั่นแหละมันนี่ไอ้ลายมังกรแดง มึงนะมึงนะ ถีบไม้ก่อน ไปเลยมึงคายไปไหนก็ไปเลยไป มันนี่ อ้าวคนนึงไหนวะ อ๋อไอ้นู่นอ๋อประตูลับอยู่นี่ฮะ คานไปหาที่ดิ้นได้ฮะ แต่ก็ไม่ไกลมากพอละได้อยู่ มา นี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยเอาเชี่ยแม่งไม้บัง เกือบไปละ เฮ้ยอ๋อนั่นก็ใกล้เหมือนกันไม่เป็นไรฮะ เอาเฮ้ย เออไม่ได้ที เอาสิ อะไรอะไรไปไหนไปไหน ไปไหนมานี่ มานี่มึงอะมังกรแดงใช่ไหม ฮะ มังกรแดงเหรอ ได้แดงไปพร้อมเลือดมึงแน่ <laughs> ไปไปเข้าเฝ้าพระอินทร์นะ ไปนะ ไปคุยกับลากมะม่วง เอ้ย อ่ะอ่ะดิ้นนั่นแหละยื้อยื้อไปยื้อไป ยื้อไป อย่าให้พี่มาระบายของที่นี่ ไป สะเอ๋เดี๋ยวมานะไปถีบไม้ก่อน ไม้อยู่ไหนนะอยู่นี่เองอ่ะแล้วกูเดินอ้อมทำไมวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไอ้พวกมนุษย์ นั่นแหละ คือจุดจบ อย่าให้กูหัวร้อน <laughs> ไป ไป ตอบความทักทายถึงเบื้องบนด้วยนะ <laughs> สะใจกูละ โอ้ยเกือบสองหมื่นแน่จริงๆถ้าคนนี้เนี่ยยังอยู่นะ มีสนุกอ่ะ เนี่ยเพิ่มมองเห็นไม่เป็นไรมา ใส่ของไว้ละจัดหนักเลยนะแมตช์นี้เนี่ยอย่าพลาดนะ นอนนะฮะก็โอ้ยแอดไซลัมปะโถเอ้ยแอดไซลัม ผมไม่รู้จะบอกไงดีนะผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เล่นเป็น killer อีกกูก็ไม่รู้จะว่าไงละตรงตรงนี้ต้องวางแน่นอนฮะเป็นสิ่งที่ต้องวางฮะตรงนี้ นะฮะวางกับดักอย่างรวดเร็วฮะ โอเค จริง โอเคฮะมาตรงนี้ก่อน ถ้าเรารู้ว่าทางนี้เป็นทางออกที่นี่เป็นประตูฮะแสดงว่ามันต้องเดินมาทางนี้ฮะ ไปไป มันต้องวิ่งมาทางนี้ฮะเพื่อปิดไม้ แน่นอน วางเลยครับผม มีแท็บตรงนี้อันหนึ่งฮะ โอเค ตรงนี้มี ไม้กั้น วางเลยครับ มาดูกันว่าสิ่งที่ผมคิดมันจะใช่หรือเปล่านะ มี insidious อยู่ฮะก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยฮะ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบุ้มเมื่อกี้มันปั่นเจนระเบิดหรือว่ามัน ดกเสาผมไป แต่ผมไม่มี whisper ผมไม่ได้ยินเลยนะว่าใครอยู่ตรงไหน เอ้า สวัสดี สวัสดี ฮัลโหล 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 ฮัลโหลวิ่งไปบ้าน ไปเลย ไป ไปเลย วิ่งไป ไปบ้าน เอาเฮ้ย บักว่ะ เอาไม่ไม่เอาไม้ลงด้วยเหรอ เฮ้ย คืออะไรเนี่ย ไม่โดนหรอก ดีมาก ลงมาแล้วเหรอ มีเสียงถอนเสาฮะไปแล้วเสากู กูได้ยินกูได้ยิน กูได้ยินมึงนะ ฮะ ไอ้นักถอนทั้งหลายเนี่ยมันดกขนรักแร้ให้กูดูดิมา มันดกอะไรเสาฮะ อ๋อทำลายกับดักกูด้วยเอาแล้วหัวร้อนกว่าเดิมอีก มึงต้องเป็นที่ระบายอารมณ์แล้วล่ะไอ้นี่ ผิวดำๆชอบชอบนักแล ไหนตะกี้ถอนตรงไหนฮะ ฮะบอกมาสิ กี้ถอนตรงไหน ตรงนั้นใช่ไหม วิ่งมาตะกี้ตรงนั้นใช่ไหม ถอนเสากูไปจะหมดเลยใช่ไหม มานี่พี่ดำพี่สำลีคุณสำลีมานี่ ไม่ต้องร้องคุณสำลี นั่นแหละ อ่ะมาช่วยเลย ตอนนี้แหละ ช้าไปละ มาช้าไปแล้วมึงอะ อะไรอะไร lightsaber เหรอ lightsaber เหรอก็ตีหลังหักเลยเดี๋ยว นั่นแหละ ฮัลโหลสวัสดีในบ้าน เอาเอาว่าไงว่าไง ว่าไง ว่าไงว่าไง ฮะ อยู่กันอยู่ไหมทางนั้นน่ะ มาละวิ่งเลยวิ่งเลย เอาขอบคุณฮะ ดิ้นยากหน่อยนะ ล้มนะ อ่าอ่าแบ่งแบ่งกันไปแบ่งแบ่งกันโดน แบ่งแบ่งกันโดนไป เอาอะไรวะ เอาโอ้โห อ่ะ lightsaber มาอ่ะแสบตาเอาเจอจ้าเหลือเกินมันช่างเจอจ้าเจอจลัดเหลือเกินเอาเอาไปหนึ่งพันแต้มแบ่งกันไปมากูแบ่งแต้มก็ได้แบบนี้มามึงมา มาพวกมึงมึงเอาขนาดไหนแต้มมึงจะเอาขนาดไหนเอาซอดขนาดไหนแต้มบอกกูมาสิ เจ็บทุกคนเอาให้ร่วงฮะเป็นโอกาสเดียวที่ผมต้องทำให้เขาเขาร่วงฮะ ไปไหน ไปไหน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 ฮะ ฮะไปไหน เฮ้ยกับโดน คนฮิวคนหนึ่งฮิวเองได้นะฮะ เอาคนนี้ก่อนเลยฮะ เอา ดีมากโดนกับดักกู อ่ะหวัดดี หวัดดี เสาร์นี้ไปหรือยัง ไปช่วยเพื่อนยัง ของเสากูให้หมด มานี่ มึงมาห้องวีเลยมึงอยู่ใกล้สุด เออไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องเฮ้ย บอกนั่นไว้ชีวิตก่อนบอกผู้ชายอ่ะเอาผู้หญิงก่อน แจกแต้มเยอะแล้วไปเลย วางฮะอีกคนนึงไปช่วยเพื่อนยังไปช่วยเพื่อนดิ เออนั่นแหละสวยแบ่งๆกันไปแต้มอ่ะ โอ้โหกล่อง ฮิวกันซะ รีบฮิวกันซะนะตรงนั้นน่ะ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว อย่าคิดว่าจะรอดนะกูเห็นมึงแล้ว นั่นไง ฮัลโหลฮัลโหล ไปแล้ววิ่งนู้นแล้ววิ่งนู้นแล้ว เอาเอาให้ล่วงครับคนนั้น ลงมาช่วยแล้วลงมาช่วยแล้ว เอา นั่นแหละไป ไป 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 ไปล่วง ไม่ไม่หลุดหรอกเพื่อนไม่หลุดหรอก หลุดก็ไม่ได้ยืนหรอกกูบอกเลยหลุดแล้วก็นอน นะจ๊ะ ฮะ มานี่ ทั้งสองคนนั่นแหละ สองคนนะว่าไงมาช่วยเพื่อนไหม โอ้โหดีมากช่วยเพื่อนแล้ว สุดยอดทีม สุดยอดความเป็นทีม สุดยอดมากความเป็นทีม แต่ขอบอกเลยว่า อีนางนี่มึงไม่รอด อ่ะมึงมานี่ ทีนี้ทีมมึงละ อ่ะไป แล้วกลับไปทางนั้นนะ ต้องมีเพื่อนฮิวแน่นอนได้ยินเสียงฮิวอะ ใช่ป่ะ ไม่มีเหรอ มานี่ เสาน่าจะหมดแล้วคิดว่าไม่น่าทอหมดแล้ว ส่องเสิงอะไรเล่า น่าจะหลุดไปเนี่ย มานี่ หลุดแน่ๆเลยฮะนั่นไง ไปไหนวะ เอา เอามึงแล้วกันเอามึงแล้วกัน มึงเป็นผู้โชคดีมึงเป็นผู้โชคดีแล้ว มาผู้ชายผิวดำผิวเข้มผิวสี แหมหลงเสน่ห์นักแหละ ฮัลโหล ฮัลโหล มานี่ หลงเสน่ห์ผู้ชายผิวสี เสาแม่งอยู่สักไกลหมดเลยเนี่ย โอ้ยไกลมากฮะ หลุดแน่ๆเลย ห้า หก เจ็ด แปดครั้งที่เก้าหลุด นั่นไง โอ้คุณละเหนื่อย อ่ะเอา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 มึงนี่แหละอ่ะ ลงไป ได้ยินเสียงมึง ไหนวะ ชั้นสองเหรอ อ่ะลงไปนอน เราวิ่งนี้ฮะ นั่นไง มา มาไล่กัน มา มาไล่กัน มาแบ่งแต้มกันวันนี้ มา มา บนไม่มีคนอยู่ฮะ ไม่มีคนอยู่ฮะมันขยับอยู่ insidious เลยแล้วกันโอเค ใช้ insidious ฮะ แป๊บนึงฮะ อันนี้ขึ้นไปช่วยข้างบนแล้วคิดว่า เอาครั้งนี้เหรอไวจัง อ๋อมันตามกันมาฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะเอาให้ครบทุกคน วันนี้มีฮุกหนึ่งฮะเอาละฮุกอันหนึ่งก็ ไม่ต้องสืบว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะไม่ต้องสืบแล้ว เธอคนนี้แหละครับเป็นผู้โชคดีสำหรับฮุกนี้ มา ถอนไม่หมดสินะพวกมึงอะ ไป ไปซะ เชื่อหมดแล้วฮะ ไปไล่แล้ว อ่าไป ไป ไปครับ ไปเรียบร้อยนะทุกคนนะ ฮุกวันนี้ฮะอันนึงไปไอ้นี่เลยผู้โชคดี ลงมานี่ ข้างบนก็น่าจะยากนะฮะเพราะว่าไม่มีฮุก ให้สิทธิวิเศษเลยพี่ดำ ไปขึ้นไป แท็บอยู่นี่ แท็บก่อนนะ ตัวเอง เอาให้ที่หลุดว่ะ ไปไหนไปไหนอุ้ยไม่โดนโอ้โห แต่ว่าไม่รอดไม่โดนแต่ก็ไม่รอดนะ มานี่ ขอสักหน่อยเฮ้อะโอ้พี่ไหนพี่ก็ดิ้นมาขนาดนี้แล้วก็ ห้องวีไม่เอาห้องนี้แหละเอานี้แหละ โอเคห้องวีเดี๋ยวผมขออนุญาตวางแผนกับไอ้นั่นก่อนไอ้นั่นมันต้องเดินมาไกลฮะ ผมกลัวมันหลุดฮะ หลุดแล้วมันจะตึกวิ่งได้หลายเส้นทางฮะต้องดักก่อน มันจะวิ่งกลับมาบนบ้านแน่นอนนะถ้ามันวิ่งหลุดได้ฮะ มันก็ต้องดักแถวนี้ฮะ โอเคเอ้ยไม่เอา อ่ะวางนี่แหละมา มานี่ มานี่มานี่จะมอบชีวิตใช่ไหมมา มานี่คานมา คานมา จะมอบไหม มามามอบ มาเร็วเราไม่อยากเดินไกลตัวเองตัวเองมาหาเราหน่อยเร็ว มาเร็วขามาเองมามอบเร็วมา สู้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  มาเร็ว อ่าอุ้มอุ้ม สงสารพี่พี่เหนื่อยละ ไป ไปนะ ไม่ดิ้นด้วยอ๋อมอบแล้วโอเคครับไป ไปครับ หมดทีมสพยาคา <laughs> สะใจจริงนะเชียร์ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกในแมตช์นี้นะครับ มีไม้ถีบไหม สองหมื่นแปดโอ้โห แต้ม สะใจมากครับแมตช์นี้บอกเลย แต้มวิ่งฮะ เช็คกล้องถอยเนี่ย พี่พี่เจี๊ยบเรียกอู้พี่เจี๊ยบอยู่นี่แสดงว่าอันนี้พี่เทสพี่เจี๊ยบอยู่นี่แล้วอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรวิ่งมา